สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแม่จัดให้ ชาแนล วันนี้อยู่กับการเล่นหมาป่าเดียวดายนะครับ อี พี หนึ่งนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ก็หมาป่าเดียวดาย ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่สนุกนะครับ นะเดี๋ยวผมจะงัดหัว ไม่รู้จะงัดได้หรือเปล่า ตายอีกแล้วมันไม่ตาย โอ้โห skin ไม่มีประโยชน์เลยไม่น่ามา ถ้าผมรู้ว่าจะเล่นหมาป่าเดียวดาย มาดิ
ไม่แตก มันแย่งกัน
นี่ตายแล้ว แหลกหน่อยนะแหลกแหลก ตัดตัดเดียวตัดเดียวได้ดุกดุก
นี่พ่อต้องอาบน้ำ ไม่มีใครรอกับพ่อใช่ปะ ลูก
ผมว่ามันน่าจะยิงผมไม่ได้หรอก นั่นไงหัวแตก
เต้นบ้านโยกดิ
มันแหลกๆหน่อยนะเวลา เออผมไม่อยากรู้ว่าตรงนี้มันหายไปไหน
แต่กับบ้านโยกไปเลย จะอาบน้ำ
ผมว่าผมว่าน่าจะแตก ผมนี่แหละแตก เฮ้ยผมเกือบตายคนดูถ้าผมไม่เอาไอ้ตัวนี้มานะผมแตกแล้ว ไอ้ตัวลูน่ากับไอ้นั่นนะดีจริง มันรัวแบบ สามหนึ่งนะคนดูสามหนึ่ง damage มันน้อยเลย แม็กซิบถนัดอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ถนัดหรอก ถ้าเลือกปืนเดียวโอเคสองปืนกูไม่ทันอะไร โอ้ยผมไม่ถนัดซองควงผมเกลียดซองควงด้วยซ้ำเพราะว่ามันเล่นยาก ผมจะลองเล่นดู มาดิ นี่ไง คนดูแบบตายอีกแล้วผมโคตรหงุดหงิดเลย โอ้ห้าหนึ่งครับ ชนะอย่างง่ายดาย <coughs> ตึ้ง สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่จะให้ชนะให้ถึงวันเสาร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ